วันนี้เกียวก็เลยแบบมีแผนจะมาแกล้งพวกเขานะคะแบบ เห็นไหมทุกคน คันนี้ออกแบบจริง นี่
เรียบร้อยแล้วมั้งหรออ้าวจะเดินทางอยู่เนี่ยมาทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ก็คิดว่าจะถ่ายคลิปแกล้งเฉย
บอกเลยตากีดันตักเลย
แกล้งเฉยๆอะไรอ่ะ ฮะ
Smile Today สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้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  เฮ้นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะก็ เกียวก็ได้แบบห่างหายจากการ แกล้งมาตั้งนานแล้วนะคะเกียวไม่ได้แกล้งแบบใครมาตั้งนานแล้วซึ่งวันนี้นะคะพี่กบพี่แพลวแล้วก็พี่สอนแล้วก็เออพี่สอนแล้วก็ทีมงานนะคะวันนี้เขาจะขึ้นดอยกันนะคะซึ่งเกียวไม่ไปด้วยนะคะวันนี้เกียวก็เลยแบบมีแผนจะมาแกล้งพวกเขานะคะแบบพวกเขาไปกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมทุกคนเกียวก็จะแบบไป เอ่อเกียวจะไปปล่อยยางพวกเขานะคะเกียวจะมาทำคลิปปล่อยยางมอเตอร์ไซค์ทุกคันเลยนะคะทุกคนรอดูกันค่ะเดี๋ยวไปแอบถ่ายพี่กบพี่อะไรพวกนี้ก่อนนะคะเมื่อกี้เห็นรอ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 กันอยู่รออะไรไม่รู้รอ รอเวลารออะไรไม่รู้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวเกียวจะให้ดู เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเกียวพามาดูฝั่งนี้ เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่คุยกันอยู่รออะไรกันไม่รู้ตามมาตามมาตามมาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเกียวก็จะลองแบบทำคลิปแบบไม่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 เกียวจะไม่ไปเปิดเผยตัวดีกว่าเกียวจะรอให้เขาไม่อยู่ก่อนนะคะแล้วก็เกียวแบบจะไปปล่อยยางมอเตอร์ไซค์ทุกคันที่เขาจะนำไปขึ้นเขาบนดอยนะคะทุกคนรอดูกันเลยว่าความชั่วของเกียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกียวจะแกล้งเขาได้เท่าไหร่นะคะเกียวไม่เห็นพี่กบเขาแบบโกรธมาตั้งนานแล้วนะวันนี้แหละเกียวจะทำให้พี่กบแบบโกรธแบบ ก็ถ้าเกียวไปปล่อยแล้วเขาก็น่าจะแบบต้องรีบไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาก็อันนี้เยอะแล้วนะคะวี ตอนเช้านี้มีหมอกเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้นี่หมอกหายไปหมดแล้วร้อนร้อนด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยร้อนมากนะคะตอนนี้ เวียนหัวละสิเวียนหัวละสิเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะคะเกียวจะเตรียมตัวหาอะไรไปเจาะยาง นั่น เออทุกคนเดี๋ยวเกียวจะแอบไปถ่ายพวกพี่ๆเขาบนบ้านกันนะคะเราดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> มามาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคนทุกคน <laughs> มาเพิ่มอีกแล้วนี่นี่นี่ตอนนี้ไม่มีใครรู้นะว่าเกียวกำลังจะทำอะไรอยู่ คุยเรื่องธุรกิจพันล้านกันอยู่ คือทุกคนเมื่อกี้ต้นคลิปเกียวบอกผิดนะ เกียวจะมาปล่อยยางลมมอเตอร์ไซค์ของพวกพี่ๆเขาทุกคนเลยนะคะ เราดูเราดู เน่เน่เน่เข้าไปในสตูแล้ว อันนี้คือไม่ได้เตรียมกันจริงๆนะทุกคน และอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนนี่จะเข้าไปในสตูแล้วนะ คุณน้าแฟนพี่สาวนะคะที่นั่งอยู่ในในนี้เราต้องล่อเหยื่อให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกแล้วหนึ่งคันมาอีกแล้วทุกคน นี่ ไปแล้วนี่ไม่ได้เตรียมจริงๆนะทุกคนเกี่ยวแต่จริงๆอันนี้ คุย ไม่ใช่หรือเปล่าอ๋อพี่สอนคนนั้นพี่สอนเราเราดูเราดูกันว่าพวกเขาจะไปไหนกันไหมเกียวว่าเขาน่าจะต้องเข้าไปในสตูอีกแหละเพราะว่าเขาต้องไปคุยอะไรกันว่าจะไปทำอะไรยังไงไปถ่ายคลิปอะไรนะคะเราดูตอนที่พวกพี่ๆเขาเพลิน นี่ยืนคุยอะไรกันไม่รู้ทุกคน เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วทุกคนเข้าไปแล้วเข้าไป พวกเขาพี่ๆเขาเข้าไปในสตูแล้วทุกคน เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ทุกคนเดี๋ยวเกียวจะไปวางแผนกับพี่เดนเลยนะคะเกียวจะไปปล่อยยางรถคันนี้คันนี้คันนู้นคันนั้นคันนี้เฮ้ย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  ทอแล้วทอแล้ว เข้าไปละ เข้าไปละ เราอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธอย่าไม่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 เกียวไม่ได้ทำอะไรอุ้ยพ่อกลับมาโอเคนะคะทุกคนไปกันเลย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะนี่ <laughs> ตอนนี้พี่เดชเขายุ่งนะคะยุ่งทำธุรกิจพันล้านนะคะ <laughs> อยากอยากอยากพี่เกพี่เดชเขาไม่ว่างนะคะเดี๋ยวเกียวจะเรียกตมออกมาแบบว่าเออจะให้ทำอะไรจะให้กินขนม เอาขนมให้นะคะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคนะคะทุกคนตอนเมื่อกี้พวกพี่ๆเขาคุยอะไรกัน
เขาคุย
เรื่องที่จะไปอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
คือวันนี้นะพี่มีเรื่องให้ตมทำความดี ถือกล้องให้พี่หน่อยนะพี่จะปล่อยยางรถพวกพี่ๆเขาไม่ให้เขาไปไหนได้วันนี้ให้เขาหงุดหงิดอารมณ์ร้อนไปเลยนะคะ
ครับครับ
ไป เดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวหาอะไรก่อน เร็วๆๆตามมาตามมา เร็วๆเฮ้ยคุณพ่อคุณพ่อมาพอดีเลย คุณพ่อ เดี๋ยวเข้าไปชนพวกเขาคุยอยากให้เขาออกมานะไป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 นี่จะทำไปเลยลูกไปเลยลูกเอาขั้นไหนก่อนตม
คันหนึ่งคันหนึ่งก่อนคันหนึ่งก่อน คันหนึ่งนะนี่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 
ไปไหน
นี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยังไม่พอ ดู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 ใกล้ๆตามมา
โอ้ย
หมดละเราหมดละนี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่นี่
เร็วๆตม
นี่นี่นี่เออ
เร็ว
เอาเอาสองล้อเลยเหรอ
สองล้อเลยสองล้อเลย เอาให้ขับไม่ได้เลยตมยังไม่ได้ปิดฝาเลยมอ งั้นเราจะเอาแค่ล้อหลังเนาะ
ครับ คุณเป็นอะไรเหรอครับ
มันโดนท่อมือ
อ๋อ
เราจะเอาแค่ล้อหลังนะทุกคน ค่ะต่อไปค่ะต่อไปเอาหัวจ้ะเฮ้ยป้าป้ามาเชียร์ทุกคน คุณตมอคุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
อุ้ย
คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะคุณตมอ หืมคุณทำแบบนี้ทำไมฉันไม่เกี่ยวนะตมอ ทำไมมันแบนได้แค่นี้อ่ะมอ
อ่ะปิดรูดอ่ะดิ
ไปด้วย
แล้วก็คันพี่ My Mesuan
ข้างในอีมอ
คันนี้คันนี้
มันหนักไปหรือเปล่าหมอฮะ
อะไรครับ
พี่แกล้งหนักไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
นี่นะทุกคนคันที่สาม คันนี้ออกแบบสี
แล้วก็โลวิบะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
เหม็นจังมอไม่เหม็น
หรอ
มาฟังใกล้ๆสิหมอมัน
อืม อืมอืมมาเลย พอละพอละ
พี่มันเบนลงนะหมอ เห็นไหมหมอเนี่ยดูตรงนี้อีหมอพี่ไม่ได้แกล้งหนักไปเนาะ
ใช่
มัน
แค่อะคือ
นี่ จะได้จะได้
เร็ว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  เดี๋ยวเขาก็จะออกมาแล้ว
ก็คันสุดท้ายคันวิบาก นี่นะทุกคนตอนนี้ก็คุณพงษ์ก็ได้ออกมาถ่ายให้เกลเพราะว่าแล้วก็ ตอตมกลับเข้าไปในสตู อี เมื่อกี้ปล่อยไปหลายคันแล้วเดี๋ยวเกลจะต้องทำยังไงดีเข้าไปทักทายพวกเขาไหมหรือว่าแอบกลับไปอยู่ในในบ้าน
อืมไปทักทายดีกว่า
เนาะแอบกลับไปอยู่ในบ้านอู้ไปทักทายนี่เดี๋ยวมันจะมีพิรุธเกินถ่ายคลิปแบบนี้อี เกียวไม่เกี่ยวนะทุกคนนี่อีอีเนี่ยอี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 เกียวไม่เกี่ยวนะ มาทุกคนวิบากมีสองคันคันสุดท้ายคุณพงษ์คุณให้ทำฉันฉันทำแบบนี้ทำไม
ผมไม่เกี่ยวนะ
คุณไม่เกี่ยวฉันนะเขาเกี่ยวแล้วเมื่อกี้เขาคุยอะไรกันเขาแล้วเขา
อ่าเขาไปไหนไม่รู้
อ๋อเหรอ เราฟังกันเรื่อยๆนะคะทุกคนเกียวไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจเลยไม่คิดจะทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำไป คุณผัวแน่นอนฉัน <laughs> นี่มันได้แค่นี้บัดไดกะ ให้มันแบนแบนแบบแบนแบนแทนๆเลยหมดแล้วอ่ะทุกคน ได้แค่นี้แหละคันนี้ ไปดีกว่าเรา เรานี่กลับไปในบ้านเออเออ ไปทักทายไปทักทายดีไหม
ดี
ไปทักทายนะ ไปเราเราไปแบบไปทักทาย แกพิจจะโฮ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้ว
เอ้า
let's go
แล้วแล้วแล้ว
ตื้อแหละหรอ
แล้วแล้วไปไป
ขอจุดตัวเนี่ยคิดว่าจะมาถ่ายคลิปด้วย คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยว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 
เออดีก็ดีไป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 
ดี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 
我也特热嘛。
เออขอโทษนะยาเบย
อี
เออยาเบเออลูกพี่ป่ายาเบ เออ
สเกยาเบ ทุกคนนี้
เออเจ้าเหมือนไม่ยาละที
จอดไว้นานหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
เออคิดว่าจะถ่ายคลิปแล้วก็ไปด้วยอ่ะ
ทำไมหนูทำตัวอย่างเงี้ยรู้เลยว่าใคร คุณโบ ทำไมหนูทำตัวอย่างเงี้ยฮะ
จะถ่ายคลิปไปด้วยอันนี้
เฮ้ยนี่คนนี้แหละลูกพี่ เห็นไหม
ทุกคนดูแม่พี่
มาทุกคันเลยไม่ได้นะ คุณทำแบบนี้ทุกคันเลยไม่ได้นะ
อะไร ตามมาใกล้พี่พี่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ไงแต่ก็ว่าหมอ
เพื่ออะไร
ไม่เกี่ยวนะครับ
ทำแบบนี้เพื่ออะไร
อะไร
เออเออคันนั้นก็แบน
เออคันนี้ก็แบน
เอาคุณไปเอามาสิ
คันนี้ก็แบน
ปล่อยลมเลยเลยล่ะ
เออ
ทำไมคุณทำตัวแบบนี้
มันเลยปล่อยลมมาหรอ
เออวันยอมไม่เหลือดิเด้อ
อ้าวจะเดินทางอยู่เนี่ยมาทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปแกล้งสิ
บอกกันเลยตากีนั่นตะกลอ
แกล้งเฉยๆอะไรอ่ะ ฮะ
เขาจะไปกัน
แกล้งเฉยๆอะไรมันเสียเวลา
เดี๋ยว
เสียเวลาเสียเวลามึงก็ไม่ไปสุดสักที
ไป เว้ย ไม่ก็เนี่ยเห็นว่าพี่ๆจะไปกันพี่ๆลีลากันอยู่นั่นแหละอยู่แต่ในห้องไปมาไปมา
ไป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 
ไปไปไป
ไปไปไป ต้องไปหาสูบ
ทำตัวอย่างเงี้ย
จีฉันไม่ได้กระติกจริงๆนะ
ไม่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 
ไม่ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ฟังดูคนเขารีบกันอยู่เนี่ย
ฉันไม่ได้กระติกนะ ฉันไม่ได้กระติกนะ
คุณทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง มันไม่ดีเวลาอย่าทาไม่ดีไม่ดี อ๋อไม่ดีไม่ดี
ฉันไม่ได้ทำตัวกระติกนะ
นั่นเพิ่มอ่ะ หนูว่าอะไรสุดเลยกันนะ
ไม่
ดูดู
เป็นพยาดู
เออ
น้องเกียวเหรอน้องเกียวเหรอนี่
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ บอกว่าไม่ได้ทำ
ไปสูบลมเลยนะ
ไม่สุกนายเอาพี่สุกแล้วเหรอ
น้องร้านดูแล
ทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้กระติกนะฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้กระติก
กติอะไรกติน้ำ
ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้กระติกจริง
นายกติอยู่นะเดี๋ยวจะเตะเลยกติอ่ะ
ๆไปแล้วรีบไปก็ไป
ได้มอ
ไปไปดูพี่ๆเขาสุกมอเตอร์ไซค์
คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรเสียเวลาคนหนึ่งครับ
ไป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 
น่าจะดันออกยังไงนี่
ไปด้วยนะ
เพื่ออะไร
ไม่ต้องไปเลยไปทำไมแล้วเมื่อกี้ก็ปล่อยลมยางอีกเห็นไหมเสียเวลากันเนี่ย เขาจะไปกันตั้งนานแล้ว
คุณอย่ามากระติใส่ฉันเหรอทุกคนเกียวจะไปขึ้นอันนี้ขึ้นแบบแบบนี้นะเกียวจะไปเป็นคนขับมันนั่นน่ะเลยทุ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 มันนั่นน่ะเกียวขับเป็นนะทุกคนเชื่อไหมถ้าจะลงแบบนี้ก็อย่างนี้ถ้ามาข้างนี้ก็คุณมันนะเข้ามาตาเร็วๆคุณตามมาคุณคุณไปยิงคุณไปยิง ไม่มีใครสนใจเกียวนะต้องมอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ไปให้มา
ฮะมอ เย้มอทำแบบนั้นทำไมอ่ะมอ
คุณนั่นแหละเป็นคนกติ
คุณมาทำไมคุณเป็นคนกติแบบนี้อ่ะมอ
ไม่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 คุณนั่นแหละ
โอเคนะคะทุกคนก็พี่กบงอนแล้วทุกคน พี่กบ พี่กบงอนแล้วพี่พี่เขางอนหมดเลยอ่ะ พี่แพลวก็งอนแล้วไม่คุยกับเกียร์ละพี่แพลว พี่แพลวงอนแล้ว พี่แพลวไม่สนใจแล้ว พี่สอน พี่สอนเขาก็ไม่สนใจเกียร์แล้วทุกคน ไปแล้ว ไปกันหมดแล้วอ่ะทุกคนจบเกียวไม่ได้กตินะค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกียวด้วยนะคะตั้งใจแกล้ง อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยอ่ะยอมอ๋อบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บๆเย้